ลองพ่นลงแผ่นเพจเทียบสีก่อนจะพ่นชิ้นงานจริง สวัสดีครับผมเจอกับผมนะครับช่างหนุ่มประธานสุธรรมมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานพ่นสีเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองพ่นนะครับ ซึ่งนะครับก่อนที่จะลงบนรถจริงเนี่ย เราควรจะพ่นลงแผ่นดูตัวอย่างก่อนนะครับ ซึ่งสีก็มีราคาค่อนข้างสูงถ้าเกิดผิดพลาดอะไรมาเนี่ยมันคือเงินทั้งนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องทำงานให้รัดกุมนะครับ สีที่เราใช้ในคันนี้นะครับ ผมจะเป็นสีนกแก้วนะครับ เป็น Toyota 4P9 นะครับ เป็นรหัสสีของ Toyota นะครับ ใช้เป็นสีนกแก้วนะครับ แล้วก็ทินเนอร์นกแก้ว แล้วก็จบที่แลกเกอร์นกแก้วนะครับ ราคาเอาเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ใส่ใจทุกรายละเอียดขั้นตอนการทำงานนะครับ ผมไม่อยากให้ผิดพลาดนะครับ เพราะมันจะเป็นบทเรียนราคาสูงเลยทีเดียวนะครับพ่นสีนะครับ2เที่ยวนะครับ แล้วก็โรย1เที่ยวนะครับ แล้วก็มา ผสมแลกเกอร์เพื่อจะไปพ่นนะครับ ชิ้นงานนี้เป็นแค่ชิ้นงานแผ่นเทียบเท่านั้นนะครับ เราจะพ่นลอง test ดูว่ากลบตัวง่ายไหมผิวแลกเกอร์พ่นออกมาแล้วเรียบตึงเงาดีหรือเปล่า แล้วที่สำคัญเลยเฉดสีนะครับ ตรงกับ รถลูกค้าไหมนะครับ ก็คือเป็นการซ้อมนะครับ เป็นการซ้อมก่อนที่จะลงงานจริงนั่นเองนะครับ เพื่อจะดูนะครับ ผมว่ามันจะมีอะไรที่มันเราคาดไม่ถึงไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเคลือบนะครับ เคลือบก็เคลือบอยู่2เที่ยวนะครับแลกเกอร์นกแก้วเนี่ยเนื้อค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ แล้วก็แห้งช้ามากๆ ขนาดทินเนอร์ที่ใช้อยู่ตอนนี้เป็นทินเนอร์ แห้งกลางนะครับ ก็คือ normal ยังแห้งช้าเลยนะครับ วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยจะโปร่งใสด้วยนะครับ อุณหภูมิก็อยู่ 30 หน่อยๆนะครับ ก็พ่นสีได้นะครับ เคลือบแลกเกอร์เที่ยวที่2นะครับ ค่อยมาดูกันนะครับ ผมว่า แผ่นที่พ่นออกมาได้นะครับ โอ้ลมเปิดลมแรงนะครับ การเคลือบเนี่ยผมใช้ลมอยู่ที่2บาร์นะครับ2บาร์ถึง 2.2 บาร์นะครับ ก็มีแรงดันพอสมควรนะครับ หลังจากพ่นเสร็จไปแล้ว2รอบก็มาดูเนื้อแลกเกอร์ในขณะที่พ่นเสร็จใหม่ๆกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแลกเกอร์นกแก้วเนี่ยเขายังต้องใช้เวลาเซตตัวอีกพอสมควรนะครับ ประมาณสัก10ถึง15 นาทีนะครับ มาดูหน้าแลกเกอร์กันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ผมหลังจากผ่านไป10ประมาณสัก10 นาทีนะครับ เห็นไหมครับ หน้าแลกเกอร์ของเขาจะแบบเรียบเนียนตึงแบบนี้นะครับ เฉดออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับ พอเทียบกับตัวรถแล้วนะครับ ผม ก็ค่อนข้างจะ เหมือนเลยทีเดียว ผลงานออกมานะครับ ผมเม็ดสีสวยงามแลกเกอร์เรียบเนียนนะครับ ก็ ขอภาวนานะครับ ผมว่า ให้พ่นที่ตัวรถแล้วผลงานออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นที่น่าพึงพอใจจะเป็นไปตาม แผนที่เรากำหนดไว้ จะ มีความดีใจภูมิใจอย่างมากๆเลยนะครับ เพราะว่างานซ่อมสีเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ต่อไปติดตามชมผลงานที่ลงกับรถจริงกันครับผมโอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ